สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะ ตอนนี้นะคะทีมงานอยู่ที่ศาลาทะเลทั่วหล้านะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเดินทำ quest มาเรื่อยๆ แล้วก็แบบโอ้วับมาอีกที่หนึ่งนะคะ น่าสนใจมากๆ ทีมงานมาแบบขอยืมยากระจ่างใส เอ้ยไม่ใช่ยากระจ่างใส ยากระจ่างจิตนะคะ ศาลาทะเลทั่วหล้า รู้สึกว่าจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะของเซียงหยาง อันนี้เป็นบทละครคุณหลุน แล้วเราต้องไปยืมยาที่ใครวะ เดี๋ยวนะ ไปที่คุณหลุนแล้วเรามาเดินที่นี่ทำไม ขอเดินเล่นก่อนได้ปะ เราพาทัวร์นะฮะ อันนี้คือแบบทีมงานทำ quest มาเรื่อยๆ แล้วพอกด เอ็น พี ซี คือ ใช้คำว่าไม่ได้อ่านดีกว่า นี่พามาเดินเล่นนะฮะ ศาลาทะเลทั่วหล้า สวยจัง ตะแนว หอวงลี่ ชุดก็จะเป็นธีมสีม่วง ม่วงขาวนะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าความจริงนะคะ การทำ quest ของทีมงานนะ ทีมงานจะแบบทำให้เสร็จๆไปก็ไม่ได้ แต่คือเราเป็นคนเสพเนื้อเรื่องอะ เออ เนื้อเรื่อง quest ใช่ไหมคะ ทีมงานจะเป็นคนที่ค่อยๆทำไปนะคะ เวลาแบบทำคลิปที่เกี่ยวกับ quest อะคือจะชอบมากนะคะ เพราะว่ามันได้อ่านเนื้อเรื่องไปด้วยในตัวนะคะ โอ้ดูดิ โคตรสวย คือถ้าแบบว่าเรารีบทำรีบเสร็จอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็แบบนอกจากว่าเราเราไม่ได้เนื้อเรื่องด้วยอะ แล้วเราก็จะแบบว่าไม่ได้แบบเดินดูอย่างนี้ด้วยไง โอ้ดูดิ สักวันมันจะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ตกแต่งไหมคะต้นเนี้ย <laughs> สวยเนาะ อันนี้เราพามาดูนะคะ โอ้โหศาลาทะเลทั่วหล้า ชื่อ ใฝ่ฝันนะคะว่าแบบ อืม บั้นปลายชีวิตอยากอยู่บ้านหลังเท่านี้ <laughs> ไม่แปลกนะคะที่จะใช้คำว่าใฝ่ฝัน คือเราชอบตรงที่มันแบบว่าติดผืนน้ำติดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันก็มักจะตามมาด้วยสัตว์ต่างชนิดอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแมปที่จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับคุณหลุนเลย สวยจัง ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ กำลังเดินมาหาเจ้าสำนักนะ ไหนๆก็มาแล้วนะ แวะซะหน่อย สวยมาก ไม่รู้ว่ามันสวยจริงๆแบบอุปทานหรือว่าเพราะแบบเพราะเราเดินอยู่แต่แบบเดิมๆ หรือว่ามันสวยจริงๆนะ โอ้ เป็นผู้ชาย นักเดินทางใต้หล้าดังหมู่เมฆ บางคราอาจจะถูกคอกันไป จงรับความอบอุ่นนี้ไป เอาว่าผู้ชายมีใจ เอา อ๋อ ต้องกระโดด โอเคค่ะ เดี๋ยวทีมงานจะพาไปดูวิวแบบ Bird Eye นะคะ เป็นการปิดคลิปนี้ละกันสำหรับศาลาทะเลทั่วหล้านะคะ ซึ่งจะอัปเดตมาพร้อมกับแพทคุณหลุนนี้แน่นอนนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ